คลิปนี้เราจะมา ไล่ช่วงล่าง โชคหน้านะครับ เวฟ110คาบูทำเครื่องมาใหม่ แต่ก็ยังไม่เสร็จครับเครื่อง56ชัก2ยังไม่จบ ช่วงล่างรับไม่ไหวนะครับโชคหน้าเป็นย้อยๆเดี๋ยวมันจะลงข้างทางครับ ถอดทั้งสองหรอปะ
ตกแล้วจ่อย
บอกไม่สนละ ถอดนี้นะ อันนี้ลูกค้าน่าจะใส่น้ำมันแบบธรรมดามานะครับน้ำมันโชค เข้าสอดตีนเหยียบเลย ย่อยๆๆเห็นไหมห้อง นี่ก็ได้นี่ คือว่าว่างใส่ปืนเอาตีนเหยียบเลย
เห็นอย่างอยู่
เอาแล้ว ดึงออกมาเลย กระชากกระชากแห้งๆดึงกระชาก
บ่ออก
ถือไว้ ฮะ
เบิด จะไปเห็นมันไหน
เพื่อน
ถือเลย โอ้
แตก
กินดีกินดี
ดูแหวนลูกสูบด้วยนะครับว่ามันสึกไหม แหวนลูกสูบโชค ไม่ดีก็เปลี่ยนใหม่ด้วยเลยครับ โอเค น่าจะดีๆอยู่มั้ง ต้องมาสอนดูครับ ใส่ไปเลยออกได้บ่ล่ะ กล้องอาจจะมองไม่เห็นนะครับ เปลี่ยนใหม่ก็ได้ก็ดีครับเปลี่ยนใหม่ แต่ผมไม่เปลี่ยนครับ ผมเปลี่ยนเฉพาะน้ำมัน ไล่ได้ก็ได้บ่ หมายแต่ใส่ว่าเป็น
อันนี้เอาลงมานี่
ลงเลย อ่ะล้างเลย อันนี้ลูกค้าทำเครื่องนะครับ เดี๋ยว ล้างเลย เอาไปเทสแล้ว วิ่งเร็วเหมือนมัน หน้ามันใสมันไม่ค่อยนิ่ง เราเลยแถมช่วงล่างให้เลย
ชุดโปรมือโปร
ชุดมือโปร ล่างเราใส่ขึ้นเลย หน้าตาช่างนะครับ ขอบนะครับ ถ้าหนีจังถ้าหนีแล้วก็ถ้าหมกสิ้นจังหน่อย ถ้าสิ้น แกนโชว์ไปเลย
ขี่ละของมือสอง
ปกติดีวะ ทาจระบี นิดหนึ่งนะครับ ทาซีนแล้ว ขัน ดึงโชคออกมันสุด เราดึงโชค มาดึงให้กันเลย เนี่ย ดันไว้นะครับ แล้วก็ เติมน้ำมันโชค เอาฝาเข้ามาตวงเก่าเหรอ
วิ่งแล้ว
ฝาน้ำมันเคียง
มาแดงเบิด
ฝาแดงมาล่าง
ผมจะดิ่ง
น้ำมันโชคเรา แต่ก่อนผมใช้โมตุนนะจะลองเป็น YSS เบอร์20ครับ
สปอนเซอร์เขาด้วยนะครับ ใช้แล้วดีจริง เราไม่มีสปอนเซอร์นะครับ
ไม่มีสปอนเซอร์อันนี้เขาซื้อมาใช้เฉยๆครับ มันดีก็เลยใช้ครับ น้ำมันโชคก็อยากให้ดีก็ ตวงวัดซีซีครับแต่อันนี้ผมกะเอาครับ
มาแล้วฟ้าแล้วอันนี้จะตวงโดยการเทไฟฟ้ามันเครื่องนะ เอ้าถือออกไหนวะ จะลองดูก่อนสัก3 ฝาครึ่งนะครับ อันนี้ทำบ่อยๆมันจำได้ครับ2 3ลองคอมดู ปึ๊บ อ่ะอีกขึ้นฝา ไฟมันยังบ่ ยังมันน้ำมันขึ้นสุดเลยเอาอีกขึ้นฝา เป็นที่ฝา
อันนี้ก็ส่องดูให้ระดับมันน้ำมันมัน
ขึ้นนะ
ดูนะ ให้ระดับน้ำมันมันขึ้นมาสูงๆหน่อย กดลงแบบนี้ให้มันอยู่ประมาณนี้ก็ได้ครับ อีกจักหน่อย อันนี้ประมาณ4 ฝาครึ่งกันนะ ก็ประมาณนี้ครับกะเอาครับ ใส่มานี่ ใส่เขาเดียวกดที่เราบ่คือต้องใส่เบิ่งคือใส่เลย
ใส่แล้วบ่
กดเอาก็ดีกันเลย
กดทับบิงลงน้ำ
ไป เดี๋ยว ใส่ตรงๆนะครับ อันตรายมาก อย่าเพิ่งให้ ไอ้โอลิงไอ้ลูกยางนี่มันจมลงไปด้านในกระบอกโชคนะครับ ตัวโชค กดลงไปเลย จิบล็อก ลงไปทางไหนเว้ย
ลงแล้ว
ทีมเราก็ดีจริงเป็นสี ดึงแล้วก็ปล่อยนะครับ ปึ๊บ ผมลองดูเป็นไง ก็ดีกว่าเดิมอยู่นะครับ เดี๋ยวเกาวะ
โจร้องมึงนะโจคนนี้
โอ้ ยังที่พอดีตรงนี้แหละ
เดี๋ยวเขาอยู่นี่
ไป
ปิดเลยนี่ ไปโยกว่าแล้ว
แล้วก็ทำอีกตัวก็ทำเหมือนกันนะครับ นี่ก็หลังจากทำเสร็จแล้วนะครับ คิดว่าดีกว่าเดิมเยอะครับ แต่ว่าก่อนทำไม่ได้ถ่ายไว้ครับ คนรื้อรีบรื้อก่อน ยังไงก็ฝากติดตามรับชมด้วยนะครับ
ก่อนทำก็ไปดูในคลิปครับคลิปก่อนหน้านี้ครับมีอยู่
ลองมึงคมมองดึง เดี๋ยวกูลองกันดู ประมาณนี้ครับ เด้งขึ้นครั้งเดียวครับ ไม่น่าย้วยแน่นอนครับ
การหาตายเด้อใครก็ได้
ฝากติดตามรับชมด้วยนะครับ
กด Subscribe มึงด้วยนี่
กดตับหัวจิงไข่นำ